อ่ะโอเค บทนี้เนี่ยถามว่าเฮ้ย ไม่ต้องทิ้งไปได้ไหมไม่ต้องเรียน ไม่ได้นะบทนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าอะไรถ้าเปลี่ยนหน่วยไม่ได้แทนสูตรไม่ได้นะยกตัวอย่างเช่นบางทีเนี่ย เขาให้หน่วยมาสมมติเป็นหน่วยกิโลเมตรระยะทางให้หน่วยมากิโลเมตรแต่ในสูตรเนี่ยต้องแทนเป็นหน่วยเมตรอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแปลงจากกิโลเมตรให้เป็นเมตรต้องแปลงให้ได้ปาบปาบปาบโอเคไหมถ้าแปลงไม่ได้ แทนสูตรไม่ได้ถึงแทนไปค่าก็ผิดอยู่ดีโอเคไหมอันที่สอง ต้องเรียนมันเพราะว่า ข้อสอบแพทออก เรื่องเลขนัยสำคัญโอเคไหม เป็นข้อสอบแจกแต้มมากๆถ้าใครทิ้งนะเสียใจเสียดายเลยบอกเลยโอเคไหมอ่ะคราวนี้มาดูเนื้อหาข้างในกันเลยว่า มีอะไรกันบ้าง แต่ที่จะให้เน้นก็คือเน้นแค่2เรื่องนี้ถ้าเวลาน้อยนะข้ามไปดูเรื่องอะไรนะการเปลี่ยนหน่วยกับเรื่องเลขนัยสำคัญข้ามดูแค่นี้เลยข้ามปับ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 ไปเลยโอเคนะอ่ะคราวนี้มาดู เฮ้ยฟิสิกส์เกิดจากอะไรอ่ะคืออย่างนี้ เดิมทีเนี่ยยกตัวอย่างเช่นแบบบางคนสมัยโบราณนะตอนแรกเจอแบบฟ้าร้อง เนี่ย เป็นไงตกใจเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยต้องการที่จะอธิบายปรากฏการณ์นี้ถ้าอธิบายไม่ได้คนมันจะเครียดไงเกิดอะไรขึ้นอ่ะเครียดต้องหาคำอธิบาย ช่วงแรกๆนะ อธิบายมั่วเลย เป็นผีสางเทวดาหรือเปล่าตัวอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยหรือเป็นพระเจ้ากำลังแบบพิโรธอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบอธิบายกันแบบ มั่วซั่วไม่ค่อยมีหลักการอะไรมารองรับเลยแต่ต่อมาเนี่ยก็อธิบายเริ่มเป็นไงเริ่มเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นมันอาจจะเกิดการที่ก้อนเมฆเคลื่อนตัวแล้วก็ถ่ายเทประจุระหว่างกัน พอมันถ่ายเทประจุระหว่างกันนี่มันเกิดการอะไร spark ระหว่างประจุปากปากอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยมีเสียงอะไรอย่างงี้เริ่มมีองค์ความรู้มากขึ้นละ ไอองค์ความรู้ที่ว่าเนี่ย เราก็เรียกมันว่าฟิสิกส์ โอเคไหมพูดง่ายๆฟิสิกส์คืออะไรอีกรอบหนึ่งฟิสิกส์คืออะไรฟิสิกส์ก็คือ ความรู้องค์ความรู้ที่เอาไว้อธิบายปรากฏการณ์ ธรรมชาติโอเคไหม ซึ่งความรู้ของฟิสิกส์เนี่ยที่เรารวบรวมกันมาเพื่ออธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ยได้มาจากไหน ก็หลักๆก็คือ2ข้อก็คืออันแรกคือจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เนาะสังเกตทดลองอะไรก็ว่ากันไปก็สรุปมาเป็นกฎเกณฑ์อะไรก็ว่ากันไปอันที่2จะแบบจำลองทางความคิด โอเคไหม นั่งเป็นแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ปั๊บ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 ได้ออกมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็บอกเลยว่าฟิสิกส์มีข้อจำกัดอยู่ ฟิสิกส์มีข้อจำกัดจำกัดอะไรก็คือ ความรู้ตอนนั้นๆความรู้ยังไม่มากพอ ก็เลยฟิสรุปว่า ยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนบอกว่าเป็นโลกแบนเพราะความรู้เลยยังไม่มีอะไรต่อมาออกไปส่งจรวดไปนอกโลกเลยเห็นโอ้ยโลกกลมอะไรอย่างเงี้ยก็เลย เปลี่ยนเลยบอกว่าโลกกลมอะไรอย่างนี้โอเคไหม อ่ะต่อมาฮะ ไม่เน้น มาดูอันต่อไปปริมาณกายภาพและหน่วยปริมาณกายภาพคืออะไรต้องบอกเลยว่าปริมาณกายภาพก็คือปริมาณที่วัดได้จากเครื่องมือจะวัดทางตรงทางอ้อมก็แล้วแต่นะ และที่สำคัญต้องมีหน่วยกำกับ อ่ะมาดูก่อนว่าตะกี้เราบอกว่าปริมาณที่วัดได้จากเครื่องมือใช่ไหมถ้าเกิดเรามีเครื่องมืออยู่อันแล้วเราวัดค่าแล้วจะอ่านค่านั้นมาบันทึกยังไงเรามาดูกัน เขาบอกว่าวิธีการบันทึกค่าจากเครื่องวัดนะ1ต้องอ่านไปตามสเกลละเอียดที่สุดเท่าที่จะอ่านได้เลยมีกี่ซอยย่อยกี่ยิบอ่านให้ครบจากนั้นเป็นไงประมาณเพิ่มอีก1หลักโอเคไหมอ่านให้ละเอียดเท่าที่จะอ่านได้แล้วประมาณเพิ่มอีก1หลักโอเคไหม กูลงทุนขนาดนี้เลยนะไอ้เหี้ยอ้าว ด้านต่อไปปั๊บ นี่คืออะไร ไม่ได้ถามเรียนอนุบาลรู้จักก็คือดินสอมีไม้บรรทัดวัดอยู่ใช่ไหมไม้บรรทัดวัดอยู่ อันนี้หน่วยเซนติเมตรนะถ้าเราอ่าน ก็ประมาณ7เซน 7.4 มั้ง 7.4 กว่าๆอะไรอย่างนี้ ฟิสิกส์บอกว่าอ่านให้ละเอียดเท่าที่จะอ่านได้แล้วประมาณเพิ่มอีกหนึ่งหลักถ้าอ่านเท่าที่ละเอียดนะละเอียดเท่าที่จะอ่านได้ก็คือนี่สเกลนี่ ใช่ไหม1 2 3 4ก็คือ 7.4 แล้วประมาณเพิ่มอีก1หลักอาจจะประมาณเท่าไหร่แล้วแต่คน 7.2 7.3 7.4 7.0 หรือ 7.9 เอ้ยทุกที 7.42 7.43 7.44 เป็นเลขอะไรก็ได้ไอ้ตรงเนี้ย แล้วแต่ คนวัดเลยโอเคไหม นี่คือวิธีการอ่านและบันทึกค่าจากเครื่องมือวัด ต่อมาเฮ้ย แล้วทำไมไอ้ค่าที่วัดเนี่ยมันต้องมีหน่วยล่ะเอ้าถ้าไม่มีหน่วยจะไปรู้ไหมว่ามันคือหน่วยอะไรอย่างความยาวเนี่ยมีหน่วยอะไรบ้าง เมตร ฟุต หลา นิ้วโอ้ใช้หน่วยอะไรดีเนี่ยปวดหัวใช่ไหมคือมันมีหน่วยแหละไอ้ค่าที่เราวัดเนี่ยมันมีหน่วยแน่นอนเพราะมันคือปริมาณทางกายภาพแต่โอ้โหสารพัดหน่วยเลย มันก็เลยมีองค์กรหนึ่งบอกว่า ถ้าใช้กันมั่วซั่วอย่างเงี้ยมันงงตายเลยเอ้า ฉันจะตั้งระบบขึ้นมาอันนึงแล้วกันแล้วก็ให้ใช้ทั่วโลกเลย เรียกว่า ระบบ SI โอเคไหมตั้งชื่อเลยว่าระบบ SI ต่อมา ระบบ SI ประกอบด้วยอะไรบ้างมาดูกันปั๊บระบบ SI นะประกอบด้วย 2 อันหลักๆก็คืออันแรกคือปริมาณฐาน โดยสุทีหน่วยฐาน ระบบ SI เนี่ยนะครับก็เป็นหน่วยที่ประกอบด้วยหน่วยฐานกับหน่วยอนุพัฒน์2อันเลยหน่วยฐานกับหน่วยอนุพัฒน์หน่วยฐานเขากำหนดมาเลยว่ามีทั้งหมด7หน่วยอันแรกก็คืออะไรความยาวอันที่2มวลอันที่3เวลาอันที่4กระแสไฟฟ้าอันที่5อุณหภูมิอันที่6ปริมาณของสารอันที่7ความเข้มของการส่องสว่างนี่คือสัญลักษณ์ของมันยาวเฟ้ยเลย โอเคไหม อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะคุ้นเคยกับมันไปเรื่อยๆนะตอนแรกก็อาจไอ้เจ็ดหารเนี่ยโอ๊ยมันคืออะไรจำไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสอันไหนเน้นพี่จะบอกอันไหนไม่เน้นก็ช่างหัวมันแล้วเวลาเราทำโจทย์หรือทำข้อสอบอะไรเยอะๆเรียนบทต่อๆไปมันจะค่อยซึมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคไหมตัวนี้ไม่ต้อง worry อะไร คราวนี้ ถ้าเราเอาปริมาณฐานทั้งหมด7หน่วยเนี่ย มาคูณกันมาหารกัน มันจะเกิดหน่วยใหม่ขึ้นมาเราเรียกหน่วยนั้นว่าหน่วยอนุพัฒน์ยกตัวอย่างเช่น เห็นระยะทางไงไหมระยะทางไงไหมระยะทางมีหน่วยเป็นเมตรใช่ไหม เนี่ย หน่วยเป็นเมตรเวลาหน่วยเป็นอะไรเวลาหน่วยเป็นวินาที เรื่องไหนนี่ตัวแปรอยู่นี่ ระยะทางหน่วยเป็นเมตรเวลาหน่วยเป็นวินาที จับ2หน่วยนี้หารกันได้ไหมเอาเมตรหารด้วยวินาที ระยะทางหารด้วยเวลาเมตรหารด้วยวินาที ได้หน่วยใหม่ออกมาใช่ไหม ปริมาณฐานความยาวคือระยะทางปริมาณฐานคือเวลาจับ2อันนี้หารกัน หน่วยของมันระยะทางหน่วยเป็นเมตรเวลาหน่วยเป็นวินาทีจับ2อันนี้หารกันได้หน่วยใหม่ออกมาคือหน่วยเมตรต่อวินาที เขียนเป็นสัญลักษณ์ว่าแบบนี้ซึ่งหน่วยที่เราเห็นอยู่หยกๆอันใหม่เนี่ยเราเรียกว่าหน่วยอนุพัฒน์ โอเคไหม จบ ต่อ ต่อมาเนี่ย บางครั้งเวลาเราเขียนหน่วยเนี่ยบางครั้งมันอยู่ในแบบทศนิยมอะ ทศนิยมแบบ 0.0000 หรือแบบ มีศูนย์เยอะมากๆอะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งมันยากต่อการอ่านอะ เขาก็เลย ไอ้ระบบ SI เนี่ยก็เลยกำหนดให้ใช้อะไรใช้ prefix เข้ามาช่วยเพื่อมันให้มันง่ายขึ้น prefix ก็คืออะไร prefix ก็คือคำนำหน้าหน่วยนะคำนำหน้าหน่วยยกตัวอย่างเช่น เคยเห็นอันนี้ไหม เซนติเมตร ทุกคนคุณเคยแล้วเซนติเมตร เฮ้ยทำไมคุณนะเหมือนเพิ่งเรียนมา เมตรเมตรเนี่ยเมตรเมตรเนี่ยเมตรเมตรนี่คืออะไร เมตรเมตรนี่คือ หน่วยฐานใช่ไหม แล้วเซนตินี่คืออะไรอ่ะเซนติเนี่ยต่อไปให้รู้ไปเลยนะว่ามันคือ prefix นี่แหละเฮ้ยพี่มันคืออะไรเริ่มงงแล้วเนี่ยเริ่มงงละโอเคมาดูตรงนี้นะ ลองดูตรงนี้ 0.05 เมตร 0.05 เมตร ถ้าพี่เขียนอยู่ในรูปเลขยกกำลัง a คูณ10ยกกำลัง n เนี่ยมันก็ได้อะไร5คูณ10ยกกำลังลบ2 5คูณ10ยกกำลังลบ2ใช่ไหมเนี่ย ซึ่งไอ้10กำลังลบ2เนี่ยมันก็ต้องไปดูเทียบในตารางดูว่ามันมี prefix เรียกว่าอะไรซึ่งมือใหม่อย่างเราเนี่ยยังไม่รู้ใช่ไหมก็ไม่เป็นไรก็ดูไปก่อน ไล่ดูซิมันคืออะไร10ยกกำลังลบ2อยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหม10กำลังลบ2อยู่นี่เอาวงให้มันตรงเถอะเฮ้ยป๊าบอยู่นี่ ดังนั้น เนี่ย เราก็แทนไอ้10กำลังลบ2เนี่ยด้วยคำว่าเซนติ โอเคไหมเซนติ เช่นกัน 7,000 เมตร 703 ตัวเราเขียนให้อยู่รูปเลขยกกำลังก็คือ a คูณ10ยกกำลัง n ก็คือ7คูณ10ยกกำลัง3ไอ้10กำลัง3เนี่ยเราไปหา prefix มาซิว่า prefix มันคืออะไร10ยกกำลัง3คือ อยู่ไหนข้างล่างนี่ใช่ไหม กิโลกิโล ดังนั้นเราก็เปลี่ยน7คูณ10ยกกำลัง3เมตรเปลี่ยนคำว่า10ยกกำลัง3เป็นคำว่ากิโลเลยเขียนใหม่เป็น7กิโลเมตร โอเค ยังงงอยู่ไม่เป็นไร แต่ให้รู้ไปเลยว่า prefix ทุกคำมีความหมายเราต้องรู้ทั้งหมดเนี่ยจริงๆมีมากกว่านี้นะแต่นี่ใช้บ่อยมาก ตั้งแต่อะไรพิโกนาโนไมโครมิลลิเซนติเดซิกิโลเมกะจิกะเทระ จำให้หมดเลยโอเคไหม ก็ท่องแบบดิบๆนี่แหละพี่ก็ท่องแบบดิบๆนี่แหละ โอเคไหม คราวนี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการเปลี่ยนหน่วยโอเคไหมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูการเปลี่ยนหน่วยต่อไปโอเคไหม